ดงซอมบี้
แล้วนี่ขนาดเจอละ
ผมกำลังจะตาย ผมรู้ได้เลยทันที
There's no going back.
Mark my words, this love will make you love it.
รอผมด้วย ผมกำลังจะไปหาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พี่อัน รอผมก่อน
รอทำไม
ปรับภาพโลแล้วยังกระตุก
พี่พี่กำลังรอดูว่าเมื่อไหร่ รามรามจะครบหนึ่งร้อย subscribe
โอ้ ถ้าเกิดป่านนั้นพี่อันคงประมาณสามแสนนะพี่
ผมกำลังรอดู
โอ้ย
หืม ขอให้มันถึงร้อยไว้คุยได้สามแสน
หลุดจนได้
แม่งโคตรจาง
เอ้า ยังหลุดเหรอ
อืม
วาย พี่อันแล้วอยู่กับสองคนอีกแล้ว
ไปไกลๆเลย
รู้สึกเหลืองขึ้นมาทันทีเลย พี่อัน ผมเจอกล้องส่องกางเกงในพี่ครับอะ เนี่ยเนี่ยกล้องส่องกางเกงใน
เฮ้ยพี่ส่องทุกวัน พี่ไม่จำเป็นต้องมีกล้องเลยพี่ส่องทุกวันอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นเลยอะ
อืมไม่จำเป็นต้องมี
กล้องไม่จำเป็นสำหรับพี่อ่านแล้ว
ใช่ส่องอยู่ทุกวันนมนี่ก็หน้าไปแนบมาแล้ว
อะไรครับ จริงดิจริงดิ จริงดิ
กล้องนี่ไม่จำเป็นเพราะว่าย่อเลย
สุดยอด สุดยอดจริง จับไหมพี่
ดูดิ
จับไหม
ฮะ
จับไหมพี่ ผมให้จับ
ไม่เป็นไร ตัวเองนมเล็กไปอ่ะรอรอตัว เจ๊เข้ามาดีกว่า
ขอโทษ ขอโทษครับผม
เออเอาจักรแล้ไปดมไหม
สุดยอดเลย หอมมาก
ทำอะไรกันนะสองคน
<laughs>
สองคนทำอะไรกัน
เล่นอะไรกันก็ไปดูเลย รู้สึกปวดจิตมาก เฮ้ย นี่ไง โห ตัวเด็ดมาแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มันจะยกหมัดทำไมล่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าป้าทุกท่านเลยครับ ลุงลุงป้าป้าสวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าป้าด้วยครับ ทำไมแต่ละคนแม่งแก่อย่างวะ ผมรู้สึกเด็กขึ้นมาทันทีเลยนะ
โอ้โหลาม
อะไร ได้ข่าว ได้ข่าวว่า
แค่สิบแปดเอง
เองก็เด็กเองก็เด็กจริงๆแล้วล่ะสำหรับพวกพี่เอง
เออเด็กจริงๆนะ
สิบแปดเอง
ฮะ
อ่า ไหนไหน
สิบแปดเอง
ไหน ไหนพี่อันโอ้โห
แน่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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่านยังเฮ้ยอ่านยังเฮ้ย
พี่อันยังเหวอ เอ้าไหน
ลามเท่าไหร่นะ
อย่าโก อย่าอย่าโกหกเด็กนะไม่ดี
อายุ สามพันแปดร้อยปี
ลามเท่าไหร่นะ
ทำแบบร้อยปีพี่คงเป็นหมื่น
สิบห้าสิบห้า โอ้โห สิบห้านี่ก็วัยกำลังเจริญเติบโต โอ้ my god ไอ้ไรโดนตบ
เฮ้ยสิบห้าก็มี
ไอ้ไม่ใครผมเลย โอ้โห
สิบห้าก็มีลูกได้แล้ว
กางเกงในพาจนจริงอะ
ทำลูกเป็นยังเราทำลูกเป็นยังสิบห้าแล้วเนี่ย เนี่ยพอพูดแบบวิลนิ่งเลยทำ
ทำ ทำทำไม่เป็นถามพี่อ่านได้พี่อ่านรู้
นี่คลิปผมจะโดนแบนไหมเนี่ย
ทำไม่เป็นนี่ปรึกษาพี่อ่านได้เขาตอบเขาตอบหมด
คลิปผมคลิปผมจะโดนแบนโอ้โหที่คลิปเองโดนแบนเองไปดูคลิปพี่เก่าๆบ้าง หนักกว่านี้ตั้งเยอะ รามครับ
วันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่อัน
วันนี้เราจะมาทำอะไรภารกิจของเราเดินการเดินทางตามหารถนะฮะเพราะตอนนี้พี่ต้องการรถมากเราจะไปเที่ยวท่องทั่วแผนที่เมือง
ถ้าถ้ารถมันขึ้นได้แค่สองคนโหยมุมนี้
เอ่อโคโลราโดกัน
มุมนี้มัน ไม่รู้ไม่สน
อย่างนี้มาอะไร
โอ้ my god โอ้ my god ไปดูในคลิปผมเองละกันเอาเฮ้ยวิ่งหนีเฉยไม่เอาเนี่ยไม่เอาไม่ดีเลย ไปเถอะไปไปหารถกันครับผม
ตรงนี้ดีกว่าราม
พี่อัน
ชัดมากอ่ะ
พี่อัน มันตามมาตุยตูดผม
ไป โอ้ยไม่ใช่
พี่อ่ำ พี่อ่ำพี่จะเป็นพี่อ่ำไปแล้วเนี่ย
ดูดเงียบ
อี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 
เออ
skill การ loot ของผมแม่ง up up ตันแล้วพี่พูดเลยพี่อ่านพอจะมี lightsaber อีกสักอันไหม
มี
โอ้ยให้หน่อยดิ นี่นี่นี่น้องนี่น้องนะเนี่ยนี่น้องนะเนี่ย
ให้หน่อยดิโอ้โหพูดอีกท้อเลยเหรอ เออน้องไม่ใช่เมีย
โอ
ชุดเกาะก็ให้ไปแล้วเอาอะไรอีกวะ
้ เอาเอาเอาซิงพี่อ่ะผมอยากได้ครั้งแรกของพี่พี่อ่ะ
เอา เอาซิงพี่เอาเสียดายพี่ไม่เหลือให้แล้วอะ
ใช่เหรอโอ้พี่อั๋นอ้าวเฮ้ยใครอ๋อผมได้ไหม
พี่ซิงพี่ซิงอยู่นะพี่ซิงตูดอ๋อซิงตูด
ซิงตูด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตูด
เอาตูดเลยเหรอ
พูดไม่เกรงใจผู้หญิงเขาอยู่ในท้องด้วยเนี่ย
นี่นะครับผมวันนี้ผมจะมาโชว์
อืม
skill ความแม่นระดับพระกาฬ
เออเห็นละ
นี่นี่ห้าสิบห้าห้าสิบห้า
อาจจะเออ กระตุกแป๊บ
หมูอีฟอะห้าสิบห้า
เอ้ยพี่อานผมกระตุกผมค้างหลุดแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวก็ไป
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ในเกม
เออ
เอาหายใจทำไมอ่ะ
เอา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 ผีตบลาม
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมค้าง
ตบเลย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 ตบตบลามตบลาม
ไม่เอาละ
คุยกันดีๆไม่ง่ายใช่ไหมโอ้โหอยู่นี่ ไอ้ใครอยู่เนี่ยสองคน
เหมือนว่าเน็ตเหมือนว่าเน็ตจะหมดแล้วราม
ว่าไงครับ
เดี๋ยวร้านเกียร์มีตู้เติมตังค์ว่า
มี
ยืมยี่สิบ
ต้องใช้เน็ตโทรศัพท์เหรอ
ยืมยี่ ยืมยี่สิบ
อ่านขี้เกียจขี้เกียจออกไปเติมก็มา
สวัสดีครับ
ไปก็ได้ยืมตังค์หนึ่งยี่สิบ
สวัสดีครับผม
อ้าว
สวัสดีครับ
หมอยตีลามเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของของข้างหน้าเนี่ยหมอยหน้าเนี่ยหมอย
พี่ฮับของเขานะครับ
หกสิบสาม
อ๋อ
ขอบคุณมากครับพี่ไม่มีลูกกระสุนเอามาทำติ่งอะไรนะโอ้
ที่ข้างหน้าเขียนว่าลาม
ที่ข้างหน้าเขียนว่า
<laughs> กระสุนไม่มีลูกก็ให้นะคะ
นี่นะความฝันของผมคือการไปบนตึกนี้ไป
โอ้เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับผมคือแบกิน
ยิงดิมายิงดิมา
โอ้ดูนั่นสินั่นมันซอมบี้นี่นา
มีจากจราจร
นั่นไง
ผมกำลังจะไปบวกกับซอมบี้แล้ว
หมอยนั่นน่ะฆ่ารามได้
เดี๋ยว
รามรามรถสูงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวงดงซอมบี้
เฮ้ยนี่ขนาดเจอแล้ว
ผมกำลังจะตายผมรู้ได้เลยทันที
ขอผีขอขอขอฟันขอฟัน ขอฟันขอฟัน
ผมใช้ skill ขั้นเทพเมื่อคุณเจอซอมบี้คุณต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นคุณอาจจะตายได้ <laughs> ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะแถวนี้ ฮึดฮึดฮึด สวัสดีครับแหลกอุ้ยนี่นี่ skill ดาบ
ฟันผีดิ
skill ดาบ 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 ผมเป็นคนที่จนมากไม่มีของจะใช้ โอ้ย ตบมาตบปะล่าปะล่า โหนั่นมันเสียง lightsaber ชัดๆไว้ในหมอยไม่ได้ตังหรอก เขาไม่ได้ยินผมใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหกึบ
พี่อันเป็นอะไร
ได้ปืนสามสิบนัดเดี๋ยวอ่าน
อัน
ผมได้ปืนมาหนึ่งกระบอกตอนนี้ผมยิงซอมบี้ได้อย่างสบายใจ เขาก็ออกเพื่อเน็ตหมดแน่เลยเลยจากสภาพเน็ต เอ ไอ เอส คงจะหมด เอ ไอ เอส สามจี
ก็แกบอกว่า
แรงเต็ม speed
ให้เติมเงินให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเน็ตหมด
ไหนว่าละเห็นไหม
เดี๋ยวมา
หมอรามฟันธงพูดเลย
หัวลาม
ฮัลโหล
โอบะโอบะบะโอบะเพื่อขอเพิ่มพลังการดูดวงหน่อย Oh my god Oh my fucking god What shit Oh my god โอ้
<laughs>
โอ้โห เขาไม่ได้เรียกหื่นด้วยเขาเรียกเพิ่มวิตามินทางลูกตา โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆจริงๆว่าไงนายนายมายืนบังวิวเราทำไมเนี่ย นะ ฮะ
เรียกออกมาได้เลย
อุ้ยสวัสดีครับ แยกไม่ออกระหว่างเสียงหัวเกรียนกับเสียงเด็กผู้หญิงกันนะพูดจริง
ร่าเริงจะดีเลย
เฮ้ยเสียงผู้หญิงวะวะ
อยากจนไหมอยากเอาของมาให้เขาดิ
อุ้ยโอ้โหเสียง
อันนั้นน่ะได้จนแน่
เออเรื่องของมึงไอ้เหี้ยกูเกลียด
เอ้ยขอของหน่อย
เล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่แล้ว
ไอ เสียงแบบนี้นี่สารภาพมา
เน็ตไหมอ่ะ
สารภาพมาว่าเป็นผู้หญิงหรือหัวเกรียนพูดมา
เกียนครับ
มึงอย่าไอ้สัตว์ไอ้โล้นเฮ้ยไอ้โล้นแม่งเล่นเซิร์ฟเถื่อนมาก่อนวะเฮ้ย
เกรียนครับ ไอ้โรย
แล้วไงใครแคร์
นี่
แล้วไงใครแคร์
นี่ไอ้โล้นอยากมึง มึงอยากรออีกสี่นาทีป่ะเพื่อน
อยากรอสี่นาที
โอ้ยอยากเจ็บอยากเจ็บอยากเจ็บ
ให้รถ เอ้ยเฮียไอ้เซิร์ฟเถื่อนไอ้เซิร์ฟกาก
ทำไม โอ้โห โหใจเย็น
ได้แต่ก๊อปของเขาไปเฮียควาย
เออไอเซิร์ฟเถื่อนไอเซิร์ฟไม่ดีไอเซิร์ฟแย่
แล้วมึงแล้วมึงทำได้เหมือนเขาไหมอ่ะแล้วมึงทำได้เหมือนเขาไหม
ไอ้กูทำไม่ได้เฮ้ยกูยอมรับกูทำไม่ได้เพราะกูไม่มีเพราะกูไม่มีความคิดแบบ
ทำไม่ได้เออ เราเรามาช่วยกัน ด่ามันไม่มีความคิดเร็วๆคนสร้างเซิร์ฟเถื่อนเงี้ยล่ะ
เออ มึงมึงไม่มีความคิด
รู้เหตุผลที่กูไม่ทำปะไม่ไม่มึงรู้เหตุผลที่กูไม่ทำปะไอ้เซิร์ฟเถื่อนกากๆนะ
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
คือคือ
ไม่อยากรู้
กูไม่ใช่คนขี้ขโมยไงกูไม่อยากขโมยแบบของที่เขามีลิขสิทธิ์จ่ายเงินเป็นล้าน
ใช่ใช่ สุดยอดสุดยอดเลย
ไปยุ่งอะไรกับเขา
ไอ้เหี้ย
สุดยอด
ลาม
ได้แต่ก๊อปเข้ามามีปัญญาแค่เนี้ย
บอกแล้วเพื่อนกูใหญ่ใหญ่ใหญ่มึง
ใช่ใช่
โอ้โห
ใหญ่
ไปเลยไอหัวเหม่งตบเกมแตกเลย
แน่จริงสร้างเองทำเองนี่ติดอ่ะจ่ายเองดิมึงจ่ายเปล่า
ตบเกมแตกเลยดิตบเกมแตก
เจอรถพี่
ตบเกมแตกเออ
อวย เซิร์ฟเถื่อน
แล้วเขา
ไอเด็ก
หัว
ก็มีเงินหาแดก
ไม่ดี
ควยเซิ
ไอเด็ก
พี่เจอ
ร์ฟเถื่อนขี้
ไม่ดี
รถพี่
หนี
ตบเกมแตกเลย
แล้วไงใครแคร์
ดูเขาทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยกูอยากให้กูรู้นะ
พี่ครับ
ผมนี่ไงแค่เดี๋ยวผมจะไป
มึงอยู่อำเภออะไรนะ กูจะเผามึงทิ้งน้ำ
นี่
อะไร
แจ้ง
อำเภอควาย
อำเภอ
ลามลามรถ
อำเภอหนองสองห้องอ่ะมาดิ
ไหนไหน โอ้โหไม่อยู่
มาดิ
พี่เจอรถพี่
แล้วเอาเดี๋ยวผมไปจองรถไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเอาไป
กูไม่เติมเน็ตเลยกูไม่เติมเน็ต
ยี่สิบบาทด้วยซ้ำเนี่ย
แม่งพี่เปิดเพลงเลยนะ แหม Fast Furious Fast and Furious สวัสดีครับมีใครมา ตอนนี้ผมกำลังจะไปหารถ ไม่ไปหาแหละ ทำรถบินตามรอยพี่อั๋นดีกว่า รถบินเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมีคนเข้าเขาตีชวนเขาตี ยิงทำแสงเลเซอร์อะไรไม่เคยเห็นรถนะ
ปืนกูวิ่งกระสุนไม่พอ
บ้านรวยกระสุนแล้วครับผม
เออเยี่ยมตัวโง่เนี่ย รถ ต้องมาคบใครได้มา รถเนี่ยกูมาเติมหนึ่งแล้วไอ้
คิดว่ามีปืนคนเดียวเหรอ
ปักกับกูไม่กูไม่
ไม่เห็นรถผมหรอกไม่ต้องยิง
กูนัดเดียวกูทีเดียวกูตายแล้วบอส
อ่าสองบอสเหรอคิดว่าโหดอุ้ยอุ้ยตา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 ย
แล้วไงอ่ะ
What เอื้อตาย เอื้อ คืออะไรวะ
เฮ้ยกูเก็บอะไรได้บ้างวะ
คืออะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น คืออะไรวะ โอเค ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอเค